ถ้าเราใช้การหว่านเราจะไม่สามารถทำเกษตรอินทรีย์ได้ ที่เห็นอยู่นี้คือการไถเทือกนะครับ วิธีการถอนเนี่ยเราจะดึงออกมาข้างๆไม่ดึงจับดึงจับดึงจับ
หวังดี ทุกขั้นตอน
สวัสดีครับ ทักทายกันจากจังหวัดแพร่นะครับ นี่คือไร่รวมใจครับ และขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการกินอย่างใส่ใจ เรื่องราวที่เราจะนำเสนอนั้นเป็นเรื่องราวที่ผมถือว่าเราเก่งมากแล้วนะครับ เพราะเราได้รับการรับรองถึง สี่ สถาบันครับ นั่นก็คือข้าวกล้องหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า ตราใส่ใจของเรานะครับ ได้รับการรับรองไม่ว่าจะเป็น อย. ฮาลาล Organic Thailand และ ไอ เอฟ โอ เอ็ม ครับ หรือ International Federation of Organic Agriculture Movements ซึ่งเป็นมาตรฐานการทำเกษตรออร์แกนิกระดับโลกครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าวันนี้ในเรื่องของการดำนามีขั้นตอนอะไรต่างๆยังไงบ้าง ตามผมไปครับ ที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้นะครับ เป็นนาแปลงบนสุดของเราครับ เนื่องจากปีนี้น้ำน้อยครับ เราก็เลยตัดสินใจว่าเราจะปลูกปอเทืองนะครับ เหลือไว้สี่แปลงนะครับ จนกระทั่งมันเป็นเมล็ดแบบนี้ นะฮะ นี่คือฝักของปอเทืองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพอมันแก่เต็มที่เนี่ยเราจะเกี่ยวปอเทืองไปนะครับ แล้วก็เอาเมล็ดมันออกมาเพื่อเตรียมไว้ใช้ในฤดูกาลเพาะปลูกต่อไปสำหรับเราเนี่ยเราซื้อเมล็ดปอเทืองมาจากร้านที่ขายปอเทืองออร์แกนิกนะครับ แล้วตัวปอเทืองของเราเองในปัจจุบันนี้ เราก็ได้รับการ Certify ไอ เอฟ โอ เอ็ม เป็นที่เรียบร้อย เพราะฉะนั้นใครที่ดูอยู่นะครับ ถ้าสนใจ ปลูกปอเทืองที่เป็น fully organic จริงๆ มาติดต่อเราได้ครับ ขอพูดถึงปอเทืองต่ออีกนิดนึงนะครับ สำหรับผมเนี่ยผมเรียกมันว่ามันเป็นสะพานเชื่อมไนโตรเจนลงดินนะครับ แล้วก็วันไหนที่ดอกปอเทืองบานเต็มที่วันนั้นคือวันที่ปอเทืองมีธาตุไนโตรเจนสูงที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะไถกลบปอเทืองกัน หลังจากนั้นก็มีเรื่องของการ ดองนาไถเทือกอะไรต่างๆ ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ครับ และที่เห็นอยู่นี้นะครับก็คือนาที่เราไถกลบปอเทืองไปแล้วครับ ปอเทืองก็จะยังหลงเหลืออยู่ตรงกลางนาบ้างนะครับ ไถกลบไปแล้วปุ๊บเราก็จะดองนาไว้ประมาณหนึ่งสัปดาห์ครับ ด้วยการที่ปล่อยให้มันอยู่อย่างเงี้ยมีน้ำเฉอะแฉะเฉอะแฉะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะทำการไถเทือกต่อไปครับ จุดนี้ครับเป็นจุดที่ต่ำสุดของนาผืนนี้ครับ นาผืนนี้จริงๆแล้วเป็นขั้นบันไดทั้งหมดสิบขั้นนะครับ และเนี่ยคือขั้นที่ต่ำที่สุด แล้วเนื่องจากมันต่ำที่สุดแล้วแฉะตลอด เราก็เลยขุดบ่อตรงนี้ครับ เราเรียกว่าสระคุณตา เพราะพอเราขุดสระไปแล้วปุ๊บเนี่ยมันมีตาน้ำอยู่ค่อนข้างเยอะแล้วก็น้ำไหลตลอด แต่กระนั้นก็ตามครับสำหรับปีนี้มันแล้งมากจริงๆครับ น้ำนี่ยังไม่เต็มบ่อเลยนะครับ แล้วก็สิ่งที่เราจะทำนะครับ ถ้าได้ยินเสียงตอนนี้ก็คือว่าเขามีการสูบน้ำนะครับ แล้วก็กลับขึ้นไปข้างบนโดยใช้สิ่งที่เรียกว่า แอร์แวร์ หรือว่าเครื่องตะบันน้ำนะครับ การทำนาของเราเนี่ยเราบริหารจัดการน้ำโดยตามลักษณะของห้วยฮ่องไคร้นะครับ ซึ่งเป็นโครงการตามพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้า มีสระต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำนะครับ เพื่อที่จะบริหารจัดการน้ำให้มันอยู่ภายในแปลงของเราไม่ต้องพึ่งน้ำจากข้างนอกนะครับ แต่มันก็เสี่ยงนิดนึงเพราะว่าการที่เราไม่ได้รับน้ำจากชลประทานเลยเนี่ยเราต้องมานั่งลุ้นกันว่าปีนี้จะมีน้ำพอให้ปลูกข้าวมากน้อยแค่ไหน เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ เวลาเราจะทำการไถเทือกนะครับ เราจะต้องปล่อยน้ำเข้านาแบบนี้ก่อนนะครับ พอน้ำมากถึงระดับหนึ่งแล้ว เราถึงจะเอารถไถมาลงนะครับ แล้วก็ใช้สิ่งที่เรียกว่าจอบหมุนนะครับ ในการปั่นปั่นปั่นให้ดินเนี่ยนะครับกับน้ำเนี่ยผสมกันและกลายเป็นโคลน เพื่อให้เหมาะสำหรับการดำนาครับ รถไถคันนี้ข้างท้ายจะติดจอบหมุนนะครับ แล้วก็ เอ่อทำให้ดินกับน้ำเนี่ย ผสมกันนะครับ ดินก็จะนุ่มมากขึ้น และที่สำคัญด้านหลังเนี่ยนะฮะก็จะมี เป็นเหล็กนะฮะ สำหรับรถไถใหญ่ก็จะเป็นเหล็กแบบนี้สำหรับรถไถเล็กก็จะเป็นไม้กระดานนะฮะเอาไว้ลูบเทือกเพื่อทำให้ระดับของดินนั้นเท่ากัน ที่เห็นอยู่นี้นะครับคือการถอนกล้าครับ เวลาเราจะเพาะกล้านะครับ เราจะทำเป็นร่องนะครับ อยู่ในนานะครับ แล้วก็เพาะกล้าไว้ประมาณสามอาทิตย์ พอสามอาทิตย์ผ่านไปต้นกล้างอกขึ้นมาเกินคืบหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะถอนกล้าออกมา วิธีการถอนเนี่ยเราจะดึงออกมาข้างๆ ไม่ใช่ถอนขึ้นมาตรงๆแบบนี้นะครับ ดึงจับดึงจับดึงจับนะครับ แล้วก็เอามามัดตอกนะครับ จากนั้นเวลาเราไปที่นาที่เราจะดำนาเนี่ยจะมีการตกกล้าก็คือโยนขึ้นไปสูงๆนะครับ เพื่อที่จะให้มันไปได้ไกลๆ แล้วก็คนที่ดำนาเนี่ยก็จะได้สะดวกไม่ต้องเดินกลับมาเอากล้าที่ริมนาทุกทีไป ไปดูแปลงอื่นกันครับ และที่เห็นอยู่ด้านหลังของผมนี้นะครับ ก็คือการดำนาจริงๆแล้วครับ คนที่ดำนะครับก็จะ หยิบกล้านะครับ ทีละประมาณ ห้าหก ต้นนะครับ แล้วก็เอานิ้วโป้งเนี่ยนะครับ ประกบกับรากนะครับ แล้วก็ทิ่มลงไป ทิ่มลงไป ปักลงไปในดินนะครับ ต้นข้าวเนี่ยมันจะเอียงนิดเอียงหน่อยนะครับ หรือว่าจะตรงหรืออะไรไม่เป็นไรไม่ว่ากันครับ เดี๋ยวข้าวเนี่ยจะมีการปรับตัวนะครับ รากจะหยั่งลึกลงไปมากขึ้นนิดนึง แล้วก็สูงขึ้นเอง หลังจากนั้นเนี่ยจะเป็นเรื่องของการแตกกอละ ก็จะมีการแทงยอดการแตกกออะไรต่างๆ อันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับ ที่สำคัญนะครับ ถ้าเราไม่ดำนานะครับ ถ้าเราใช้การหว่านเป็นหลักเนี่ยนะครับ เราจะไม่สามารถทำเกษตรอินทรีย์ได้นะครับ เพราะว่าเชื้อราจะเยอะเกินไป มันจะมีความชื้นมากเกินไปนะครับ หรือบางทีอาจจะมีศัตรูพืชประเภทอื่น สุดท้ายนะครับ ก็ต้องกลับไปทำนาเคมี ซึ่งเราไม่ทำอยู่แล้ว เชื้อราที่มาทำให้ข้าวมีปัญหาหรือเป็นโรคเนี่ยนะฮะ เราก็จะมีเชื้อราตัวพ่อตัวแม่นะฮะ ซึ่งเอาไปช่วยต้านหนอนต้านแมลงอีกทีนะฮะ เชื้อราตัวหนึ่งเรียกว่า บลูเวเรีย เป็นเชื้อราที่คุกคามหนอนนะฮะ ในหลักการตัวห้ำตัวเบียน เชื้อราอีกประเภทหนึ่งเรียกว่าไตรโคเดอร์มา ไตรโคเดอร์มานี้เป็นเชื้อราตัวใหญ่ครับ ที่เอาไว้กินเชื้อราด้วยกันเอง เพราะฉะนั้นเราใช้เชื้อราในการจัดการกับศัตรูพืชนะฮะ ในช่วงที่อากาศชื้นๆแบบนี้ครับ จบลงไปแล้วนะครับ วันนี้การดำนาของเรานะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมกันจนถึงจุดนี้นะครับ ผมเชื่อว่าทุกท่านเนี่ยก็คงจะมั่นใจในเรื่องของการทำนาของข้าวใส่ใจหรือไร่รวมใจของเรานะครับ ว่าทุกๆขั้นตอนเนี่ยเราไม่ใช้สารเคมีจริงๆนะครับ แล้วเราปลูกแบบที่หลายคนแถวๆนี้เขาเรียกกันว่าเกษตรประณีต ซึ่งจะทำให้ทุกท่านเนี่ยสามารถสบายใจได้ครับว่าข้าวใส่ใจทุกคำที่ไปอยู่ที่ช้อนของท่านนั้น ปลอดภัยและก็หอมอร่อยจริงๆ สำหรับวันนี้ใส่ใจกินอยู่เป็นโดยรายการกินอย่างใส่ใจ ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ติดตามชมกัน และอยากให้กดไลค์เพจใส่ใจกินอยู่เป็น แล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารเนี่ยใน YouTube Channel เนี่ยให้กด subscribe ด้วยแล้วก็ notification ด้วยนะครับ หรือกดกระดิ่งนั่นเอง วันนี้ลากันไปก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ